สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทุกแนวนะ คลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิวซีรีส์จากทาง เน็ตฟลิกซ์ เรื่อง Altered Carbon Season สอง ครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับซีรีส์ที่หลายคนรอคอย และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่รอคอยซีรีส์เรื่องนี้ ก็อย่างเคยครับซีรีส์ที่ผมอยากดูหรือรอคอยเนี่ย ผมมักจะได้ดูช้าเสมอครับ โอเค Altered Carbon Season สอง เนี่ยเป็นซีรีส์ภาคต่อหลังจากซีซั่นแรกเข้าฉายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด โอ้โห ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วเลยครับ และเป็นการเข้าฉายแบบรวดเดียว สิบ ตอนตามสไตล์ เน็ตฟลิกซ์ เลยครับ และในซีซั่นนี้ก็ยังคงฉายรวดเดียวทั้งซีซั่นเช่นเดิม แต่จะมีจำนวนตอนเหลือแค่ แปด ตอนนะครับ ถ้าคิดขำๆนะ ก็น่าจะเพราะว่าดาราค่าตัวแพงนะครับ เลยลดตอนลงมาสักนิดนึง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับด้วยความน่าสนใจจากซีซั่นแรกครับ ที่ว่าถึงเรื่องราวในโลกอนาคตที่คนเราเนี่ยสามารถบันทึกความทรงจำไว้ในสเต็ก สเต็กก็คืออุปกรณ์เก็บความทรงจำหรือเรื่องราวต่างๆในตัวตน ประมาณว่าเก็บจิตวิญญาณไว้ในนั้น อ่า ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ พอเก็บจิตวิญญาณไว้ในนั้นแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาสเต็กเนี่ยไปใส่ในเปลือกนะครับ ก็คือร่างกายเทียม เพื่อคงความเป็นอมตะไม่มีวันตายครับแต่ในกรณีที่ถูกฆ่าตายก็สามารถเก็บเอาสเต็กเนี่ยไปใส่ในเปลือกใหม่นะครับ หากว่าสเต็กยังไม่โดนทำลายจนเละก็จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และนี่ก็คือความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ตัวซีรีส์จะมาในแนวสืบสวนหาความจริงที่มีฉากบู๊แอคชั่นต่อสู้สุดมันตลอดทางของซีรีส์ครับ ส่วนในซีซั่นสองเนี่ย ตัวเนื้อเรื่องจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ในซีซั่นแรก สามสิบ ปีครับกับการมาสานต่อเรื่องราวที่ปูไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรก ซึ่งเป็นเรื่องราวของทาเคชิโคเวช โคเวช <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องราวของทาเคชิ ที่มาในเปลือกใหม่นะครับ ซึ่งรับบทโดยแอนโทนีแม็กกี้พ่อหนุ่มฟอลคอนจากเรื่องกัปตันอเมริกานั่นแหละครับ กับภารกิจปกป้องเอ็กชลีที่รับบทโดยไมเคิลแชงนะครับ ให้รอดพ้นจากการตามล่าจากใครบางคน แต่เนื่องด้วยก่อนหน้านั้นทาเคชิกำลังปลอมตัวอยู่ เขาก็เลยสวมเปลือกเป็นหญิงสาวนักร้องในบาร์นะครับ แอคชลีก็เลยให้แทรปซึ่งรับบทโดยซิมโมนี่มิสซิกจากเรื่องรุกเคสนะครับ ออกตามหาตัวทาเคชิ แต่พอแท็บตามหาตัวทาเคชิจนเจอครับ ทาเคชิเขากลับไม่ยอมที่จะร่วมงานด้วยนะครับ แท็บก็เลยฆ่าทาเคชิโดยการยิงเข้าที่หลังนะครับ หลังจากที่ถูกยิงก็ตัดมาที่ฉากการพบเจอกันระหว่างทาเคชิกับแอคชลีในโลกเสมือนก็สามารถพบกันโดยไม่มีร่างในโลกเสมือนได้นะครับ แต่เงื่อนไขการทำงานของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปรับชมกันในซีรีส์กันเอาเองนะครับ โอเค ตัว เอ็กซ์ ก็เลยยื่นข้อเสนอให้ทาเคชิว่าถ้าปกป้องเขาเนี่ยเขาจะให้เปลือกใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและแพงมากครับ แต่ทาเคชิก็ยังไม่ยอมตกลงอยู่ดีครับ เอ็กซ์ เลยบอกว่าถ้าหากยอมตกลง จะทำให้ทาเคชิเนี่ยได้พบกับแคลคริสฟันคอนเนอร์ที่รับบทโดยรานี่เอลิเซ่โกเบอรี่นะครับก็คือแม่สาวนักปฏิวัตินั่นแหละครับแล้วก็เธอคนนี้ก็เป็นอดีตคนรักเก่าของทาเคชินะซึ่งเราก็จะได้เห็นเรื่องราวของแคลเนี่ยเปรยๆไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะครับอ่าแต่พอได้ยินแบบนั้นทาเคชิก็เลยยอมตกลงที่จะปกป้องแอคเชอรี่นะครับและเนื่องด้วยที่ทาเคชิเนี่ยต้องเข้ารับการเปลี่ยนเปลือกมันก็เลยต้องเสียเวลานะครับถึงแม้มันจะไม่ใช่เวลาที่นานมากแต่มันก็นานพอสำหรับฆาตกรครับที่จะมาฆ่าแอคเชอรี่และเมื่อทาเคชิตื่นขึ้นจากการเปลี่ยนเปลือกเขาก็พบว่าแอคเชอรี่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วใครกันที่เป็นคนฆ่าแอคเชอรี่ใครกันที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้และเพื่อจะเป็นการที่ได้พบกับแคลอีกครั้งทาเคชิก็เลยต้องหาความจริงให้ได้ว่าใครกันคือฆาตกรสู้ต่อไปทาเคชิ <laughs> โอเคที่เล่ามามันก็คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้นะครับจากที่เล่าเนี่ยมันดูเหมือนว่าซีรีส์ในซีซั่นนี้จะมาทางเดียวกันจะมาคล้ายๆกับซีซั่นแรกใช่ไหมแต่ผมต้องบอกอย่างนี้เว้ยในความรู้สึกของผมนะครับมันไม่ใช่ว่ะมันคนละอารมณ์กับซีซั่นแรกอยู่พอสมควรนะครับสำหรับซีซั่นนี้แต่ผมเนี่ยก็จำรายละเอียดของซีซั่นแรกไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าพูดถึงโครงเรื่องหรือแนวทางเนี่ยผมยังพอจำได้นะครับว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่ออกไปแนวสืบสวนเสาะหาความจริงที่มีฉากโป๊เยอะๆเออซีรีส์มันเป็นแนวนั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในสมองผมเนี่ยมันจะจำอะไรดีๆได้มั้งไหมวะเนี่ยจำได้แค่นี้เองเหรอวะคือในซีซั่นนี้ครับไอประเด็นที่ตามหาความจริงเนี่ยมันเฉลยโคตรไวเลยครับซึ่งมันไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลยนะจุดนี้มันก็เลยขาดเสน่ห์ตรงนี้ไปนะครับสำหรับซีซั่นสองนี้นะแต่ที่มันเฉลยไวเพราะว่าตัวซีรีส์ครับมันจะมีการเอาประเด็นที่แทรกอยู่ในซีซั่นแรกมาใช้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของเคลกับการที่เธอได้มามีบทบาทอีกครั้งในซีซั่นนี้ซีรีส์ก็เลยจะไปเล่นประเด็นทางการเมืองนะครับโดยตัดเรื่องประเด็นของการสืบสวนออกไปเลยแทบไม่เหลือเลยนะกับคำว่าสืบสวนสอบสวนอะไรพวกนี้นะครับผมเลยบอกไงว่าอารมณ์เนี่ยมันค่อนข้างต่างจากซีซั่นแรกนะและประเด็นการเมืองครับมันก็จะเป็นประเด็นที่พูดถึงเรื่องราวของนักการเมืองชั่วผู้นำเลวอะไรแบบนั้นนะครับที่ปลุกปั่นให้คนเนี่ยทะเลาะกันเออแต่พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกไปเสียทีเดียวนะครับแต่ผมพูดรายละเอียดไม่ได้นะถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นการสปอยเต็มๆเลยนะครับแต่ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับและซีรีส์ก็เดินเรื่องไปกับประเด็นนี้ได้ดีครับแต่มันไปไม่สุดครับคือระหว่างทางของซีรีส์เนี่ยมันดีนะแต่ช่วงท้ายๆครับมันไม่ค่อยน่าสนใจและไม่ค่อยว้าวนะครับแต่มันก็ซ่อนประเด็นที่น่าสนใจสอดแทรกไว้ครับกับการเปิดตัวตัวละครที่หลายคนอาจจะต้องร้องว้าวนะ นอกจากผมนะครับ เพราะผมจำรายละเอียดของซีซั่นแรกไม่ได้ พอมันเปิดตัวออกมา ผมได้แต่นั่งทำตาปิบๆครับ งงครับ เอ้ย ไอตัวนี้มันเป็นใครวะ เออ มันพูดชื่อออกมาชัดขนาดนั้นครับ แต่ผมนึกไม่ออกนะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้เหมือนผม ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงจะจำไม่ได้ แต่พอดูไปเรื่อยๆครับ ซีรีส์มันจะบอกเองครับว่ามันเป็นใครอย่างไรนะ แต่ประเด็นนี้สุดท้ายแล้วครับ มันก็ไปไม่สุดอีกเช่นเคยครับ คือซีรีส์มันวางสถานการณ์การเดินเรื่องได้น่าสนใจมากนะครับกับประเด็นนี้ แต่ถ้ามองรวมๆนะครับ มันก็คือไปไม่สุดอยู่ดีนะ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาจะเล่น อ่า นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวแคลครับ โอ้โห ประเด็นนี้ช่วงกลางเรื่องเนี่ยสุดยอดเลยครับ น่าสนใจมาก ในความคิดผมเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน แต่ <laughs> แต่อีกแล้ว แต่มันก็ไปไม่สุดอีกเช่นเคยครับ <laughs> เพราะเขายัดเอาประเด็นใหญ่ๆพวกนี้ครับที่ผมพูดถึงเนี่ยมาผูกรวมกันไว้ครับ จนทำให้มันเนี่ยไม่สุดสักทางนะครับ มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะ ดูเหมือนว่าผมจะมาบ่นนะครับในคลิปนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ปลายทางมันไม่ว้าวสำหรับผม บางคนอาจจะว้าวก็ได้นะ แต่ระหว่างทางของซีรีส์ครับ ผมโคตรชอบเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรที่ตื่นตา หรือว้าวในประเด็นต่างๆเหมือนในซีซั่นแรก แต่การเดินเรื่องที่มันเรียบง่ายดูไม่งง แต่เน้นความเร็วในการเล่าเรื่อง และความตื่นเต้นกับฉากบู๊ฉากแอคชั่นที่มีตลอดทางเนี่ย ก็ทำให้ผมรู้สึกสนุกไปกับซีรีส์เรื่องนี้ได้ครับ ถึงแม้ว่ามันไม่มีฉากเปลือยจัดเต็มหรือนางเอกเม็กซิกันเจ้าเสน่ห์อย่างออเทกาแต่มันก็สนุกดีนะครับ เพราะว่าส่วนที่ซีรีส์ทำออกมาได้ดีก็คือการเล่นกับอารมณ์นะครับ ตลอดทางครับอย่างที่บอกไป มันมีฉากบู๊ฉากแอคชั่นอยู่เรื่อยๆใช่ไหมตรงนี้แหละครับ ซีรีส์มันมีการใส่ดนตรีให้มันดูเร่งอารมณ์เร้าอารมณ์ครับทำให้เราได้ตื่นเต้นกับฉากต่อสู้นะครับ รวมถึงจะมีฉากอารมณ์ดราม่าเล็กๆที่ใส่มาอย่างเหมาะสมนะครับ และที่ทำได้ดีไม่แพ้กันก็คือประเด็นเล็กๆในระหว่างทางของการเดินเรื่องนะครับ อืมทำมาได้ดีเช่นกันดูได้เพลินๆครับ แต่ผมขอพูดถึงฉากบู๊ฉากแอคชั่นอีกนิดนึงนะครับ อืมมันก็ทำมาได้ดีนะ แต่มันก็ไม่ได้หวือหวานะครับ ไม่ค่อยอลังการหรือแปลกใหม่อะไรนะ อารมณ์เหมือนการต่อสู้ในหนังฮ่องกงหรือหนังบู๊สมัยก่อนเลยปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าชกต่อยกันแล้วก็มีปืนอยู่ในมือครับ เน้นโชว์ความเก่งของตัวละคร ที่ชกไปยิงไป ก็เป็นการต่อสู้แนวๆนี้ทั้งเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นของทาเคชิปะทะคาเคชิเนี่ย ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ แต่ตอนดูผมก็ยอมรับนะว่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ที่มันมีตัวละครตัวนี้ แต่พอหลังจากที่ดูจบแล้วผมก็เลยมาเปิดหนังตัวอย่างดู เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะพูดอะไรได้บ้างในคลิปนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าเฮ้ยเรื่องทาเคชิปะทะคาเคชิเนี่ยมันเฉลยไว้ตั้งแต่หนังตัวอย่างแล้วนี่หว่า เออ แต่มันจะโผล่มาได้อย่างไร ก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับ ส่วนเรื่องงานภาพนะครับ งานภาพก็โอเคนะ ซี จี ดีนะ แต่อย่างที่บอกครับ เขาไม่ได้โชว์อะไรมากนะในซีรีส์เรื่องนี้ เลยจะพูดถึง ซี จี มากไม่ได้นะครับ เพราะว่า ซี จี เขาน้อยนะ เออ พูด คือขอพูดตรงๆนะครับว่ามันมีน้อยนะครับสำหรับ ซี จี ส่วนฉากหรือ location ต่างๆเนี่ยมันก็เน้นวนๆอยู่ในฉากเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนเบื่อได้นะ เออ ถ้าแบบถ้าใครขี้เบื่อกับการที่วนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ย เออ อาจจะแบบไม่ค่อยถูกใจนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกหลังจากที่ผมดูจบนะครับ ก็มาพูดคุยกันสนุกๆนะครับ อย่าไปซีเรียสมาก ดูเพื่อความบันเทิงนะ ใครคิดเห็นอย่างไร มีอะไรจะเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นผมขอสรุปคลิปเลยดีกว่านะ มันเป็นซีรีส์ที่สนุกครับ ในแง่การเดินเรื่องนะ แต่ติดที่ว่าประเด็นต่างๆมันไม่ค่อยสุดนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของซีรีส์เนี่ยมันสู้ซีซั่นแรกไม่ได้ แต่ถ้าถามว่า เอ้ย ควรดูไหมซีรีส์เรื่องนี้จะเสียเวลาหรือเปล่า ถ้าดูนะ ผมว่าลองดูครับ ควรจะดูนะ ถ้าใครที่ดูซีซั่นแรกแล้วก็จะพลาดซีซั่นสองได้ไงล่ะนะ เออ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูเลย ซีซั่นแรกมันสนุกมากนะครับ ลองดู แต่ก็มีฉากโป๊ฉากรุนแรงนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กดูแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Altered Carbon Season สอง แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงคะแนนกัน ผมขอมอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี ก่อนดีกว่านะครับ มันเป็นธรรมเนียมของช่องที่ผมจะมามอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี ให้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด และตัวละครตัวนั้นก็คือ โพครับ ในคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงโพเลยนะ แต่ผมอยากจะบอกว่าตัวละครโพเนี่ย เป็นตัวละครที่ผมสงสารแกว่ะ ชีวิตแกน่าเศร้านะครับ เออ เป็น เอ ไอ ที่แบบ โอ้โห ชีวิตบัดซบมากนะครับ ส่วนเรื่องคะแนน Altered Carbon Season สอง เอาไปเลย แปดเต็มสิบคะแนน เย้ เหมือนจะบ่นเยอะนะ แต่ทำไมให้คะแนนสูง อย่างที่บอกครับ ระหว่างทางเนี่ยผมดูแล้วผมรู้สึกสนุกนะครับ แล้วมันมีหลายๆอย่างนะที่ถูกจริตของผมนะครับ ก็ลองดูกันนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ